ตรอกแคบๆในเมืองตอนเช้า บอยเดินออกจากห้องเช่าซอมซ่อมือควานกระเป๋าดูเงิน พบแค่เหรียญสามเหรียญรวมสามสิบบาท เขามองไปที่ร้านข้าวแกงเจ้าเก่าข้างทางก่อน จะพึมพำกับตัวเอง แค่นี้ข้าวจานเดียวก็ยังยากเลยว่า บอยเดินเข้าไปในร้านข้าวแกงลังเลแต่ก็ตัดสินใจพูดกับแม่ค้า เตอป้าวันนี้ผมมีแค่สามสิบบาทเอง แม่ค้าหยุดมองเขายิ้มใจดี เอ็งกินก่อนก็ได้ไม่มีตังไว้จ่ายทีหลังก็ได้ บอยกลับมาถึงห้องเช่ามองโกศกระดูกพ่อที่วางอยู่บนชั้นไม้เก่าๆ เขาหัวเราะเบาๆกับตัวเอง ถ้าขายกระดูกพ่อได้เงินสักหน่อยคงดี เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างบอยแอบตกใจกลัว เช้าวันต่อมาบอยเดินไปที่ร้านข้าวแกงแต่พบว่าร้านปิดสนิทมีป้ายกระดาษเก่าๆ ติดอยู่ที่หน้าร้านเขาอ่านข้อความบนป้าย เจ้าของร้านเสียชีวิตเมื่อวานนี้ศพอยู่ที่วัด หาบอยชะงักใจหล่นวูบแล้ว เมื่อวานเราคุยกับใคร บอยวิ่งไปที่วัดจนหอบแหกๆเมื่อเขาเห็นโลงศพของแม่ค้า ตั้งอยู่ในศาลาพร้อมกับของบางอย่างวางข้างๆ เขาเบิกตากว้างเมื่อเห็นโกศของพ่อเขาวางอยู่ข้างๆศพแม่ค้า พร้อมข้อความสั้นๆ พ่อเองฝากมาให้ข้าทำดีที่สุดแล้ว บอยยืนมองโกศพ่อและโลงศพแม่ค้าเสียงหัวเราะของแม่ค้าในวันนั้นยังดังก้องในหู แล้วคุณคิดว่าบอยคุยกับใครในเมื่อวานฉันหวังว่าคนที่คุณคุยด้วยจะเป็นคนจริงๆไม่ใช่ผี